ทุกคนเราใส่เสื้อที่เราทำแล้วนะ มาเร็ว น่ารัก น่ารักไปใช้ชีวิตด้วยชุดนี้กันไป kk's Diary วันนี้นะคะ เราจะไปลองใช้ชีวิตด้วยเสื้อที่เราทำ1วัน ไปเริ่มออกจากบ้านเลย
Limited Edition อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะใช้ชีวิตยังไง
ไปไหนวะเนี่ย จะออก
<laughs> นี่นะคะ เรากำลังออกจากบ้านสตาร์ทตัวเพื่อไปกินวันเกิดอาม่านั่นเอง
ออกมา ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
นี่ ใช่ ไปแถวร้านเรานั่นเองนะครับ ซอยธนิยา
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราแวะร้านก่อน
มาอะไร
เดี๋ยวไปดูกันนะ รถติดนิดหน่อย รถไม่ติดมาก
มาสามเดี๋ยวมาสาม
รถเยอะเฉยๆฟิลๆไปจ้า
ออกมากับกิกกี้ก่อนแล้ว
ถึงแล้วนะคะ แวะร้านก่อน ไปจ้า
นี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เพชรเสื้อหนูทำเอง อวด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  ตลกไหมครับ กับมุกร้อยกับมุกร้อยล้าน
ค่ะ
โควต้า100 ล้านค้า
โอ้ยตกใจ
100 ล้านค้า ไม่ใช่100 ล้านบาท
เช็ดฝุ่นบ้างนะตัวดูดน่ะ
โอ้ ฝุ่นเยอะนะครับ แวะเอาของมาเก็บร้านก่อน เดี๋ยวไปกินข้าววันเกิดอาม่ากันนะทุกคน คิดว่าปลาใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวแอบดูก่อน
โรงแรมอะไรคะ ไปกินที่โรงแรมอะไรคะ
ร้านอาหาร
ไปกินร้านข้าว
แชงกรีล่าฮะ
แชงกรีล่าเลยเหรอคะ
แชงกรีล่า
เหรอคะ
ทุกคนลดพยางค์มันเหลือ3พยางค์
ได้เลย
แชงกรีล่ามันมีหลายที่มากเลยเนาะ รู้สึกว่าปีไหนก็กินแชงกรีล่า แต่ว่าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
นี่เท่าไหร่แล้วจังหวะนี้
ยังไม่เจออาม่าไม่เจอใคร เจอน้องๆแล้วที่บ้านป้าก็มาแล้ว แต่ว่ามาคนละคัน เดี๋ยวไปเจอที่ร้านข้าว บ๊ายบาย
ได้ดีได้ดี
โอ้โห โอ้โห
ภูมิใจ
โอ้โหตัวคองนะ เขาเรียกว่าฟอร์มฟอปลาฟอฟ้า โอ้ ออกตัวไปร้านข้าวโดยจุ๊บจุ๊บ ไปค่ะไม่เกิน3 นาทีถึง ค่ะ น้องโทรมาแล้วเนี่ย ร้านข้าวอยู่ในนี้นะทุกคน ไปเจอกันข้างในแล้วกัน ประมาณ180 โต๊ะเวอร์เวอร์ ไม่ถึง180ครอบครัวใหญ่นะคือ เรามาลุ้นกันนะครับเรา
เราขี่หาแล้วนั่งใต้ เอาน้ำ
ซูมเจ้าของวันเกิด
ผมก็มาซื้อผมฟังดนตรีข้างๆเนี่ย ข้างบน
เราถ่ายความวุ่นวายให้ดูแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราสวัสดีทุกคนแล้วนะครับ รอก่อนหิวแล้ว 안녕하세요
เอากล้องใครอ่ะ
แหม
แมงกะพรุน
ดีไหม
แมงกะพรุนนะคะ จริงๆอ่ะแมงกะพรุน
หนีออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอก <laughs> คนเยอะแล้วหิวแล้วต้องรออาหารลงก่อน
ตอนนี้ของกับข้าวกำลังเรียงออกค่ะเรียงออกมาทีละอย่างทีละอย่างค่ะ
วายเป็นไงคะ
ไวน์หวานมากค่ะใส่น้ำแข็งไปก้อนนึงนะคะถ้าไม่ใส่มันจะขมค่ะ
ไม่มีใครทำไม่มีใครทำ1 ใน 100
มันจะออกขมอะค่ะ
นี่ซอยญี่ปุ่นเล็กๆของเรา
ได้เงินเท่าไหร่
แต่เรามากินอาหารจีน
แค่
เค้กดอกไม้
เงินเลยนะคะ
สองเหรอ
ถ่ายก่อนค่ะบ๊ายบาย
อาม่า นี่แหละของที่เราต้องการ
สวัสดีค่ะ เอาใหม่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 
ใหญ่มากเลยอ่ะ เจมส์ เจมส์ บีน้องเร็ว เออ This is a
หนูเข้าไปข้างหน้าเลยถ่ายสูงๆค่ะจะได้เห็นหลายๆอัน ไปตรงนี้ไปตรงนี้ ออกไหมคะ หมูอะไรนะอันนั้นเรียกหมูอะไรนะ
นี่นะครับ เราชิมไปแล้ว หลายเค้ก
เฮ้ยหน้ากูกลมจัง
อันนี้เป็นเค้กมะม่วง
ไม่อร่อย กูไม่ชอบ
พอกินได้
แต่ที่เราเขาเรียก
แล้วก็เค้กช็อกโกแลต
อันนี้หนักกว่า
โอ้ว้าว หรือว่าจะเป็น Black Forest
ช็อกโกแลตอร่อย
มะม่วงไม่ค่อยดี นี่ไงอิ่มมากเลยอ่ะ อร่อยมากนะครับทุกคน
ฮะ เห็นป่ะ นะ
ตาดา
เอาไปแล้ว
รียูสก้าเดี๋ยวกี้โกยใหม่ก่อนกี้โกยใหม่ อ่า
ยศเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวโกยก่อน
take สอง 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 เสร็จจากงาน Happy Birthday แล้วนะครับ เราส่งญาติทุกคนหมดแล้ว ทุกคนกลับบ้านแยกย้ายนี่เรากำลังเดินไปร้านนะ มันใกล้มากขนาดว่าเราจะเดินไปร้าน มีคนเดินนำเราอยู่ พี่เทม ไปประมาณ10 นาทีเนาะ ร้อนมากเลยถึงแล้วสักที ร้อนมากร้อนมากทุกคน แค่ไม่ไกลเกินเอื้อม รูปหนึ ดิ เอ๊ะ1 นาที เรามาถึงร้านแล้วนะคะ เราก็ชิวๆ
ใช่ครับนี่ก็ standby ที่ร้านละ
ไม่มีอะไร ใช่ รอดูลูกค้าต่อไป จบแล้ว vlog ของเราวันนี้ ไม่มีอะไรมาอัปเดตเฉยๆ เราไม่ได้ถ่ายนานแล้ว แล้วก็อยากจะแบบโชว์ชุดเฉยๆไม่มีอะไร
โอ้เราดูดิคอร์สที่สไลด์แบบ
และจบคลิปนี้กับเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวใหม่ วันเกิดอาม่า แล้วก็มาร้านของเรา
โซเสื้อ ตัวเดียวบนโลกครับตัวเดียวบนโลก
เดี๋ยวไว้มาทำอีก ไปดูกันนะ ในกิฟต์เกียร์ไฟ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
บาย
บาย